ครับก็ รีวิวการเล่นเกมด้วย Galaxy Tab ตัว 7.0 Plus นะฮะ ก็ใช้ เกม Shadowgun ละกัน เพราะว่า มีกราฟิกที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ CPU เป็น Dual Core เนี่ย ก็เลยทำให้การเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างสบายหน่อย ตรงที่ว่ามันลื่นนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่มีกราฟิกค่อนข้างเยอะนะครับ มีรายละเอียดของตัว ฉากอะไรต่างๆ เช่นตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มีเรื่องของลมที่พัดนะฮะธงปลิวไสวเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ตัวลายกล้ามเนื้อของ texture นะ texture ของเกมที่เป็นลายกล้ามเนื้อตัวของคนนะครับ มีเรื่องของ รายละเอียดอื่นๆนะฮะ อย่างเงี้ยผมเจอ โอ้ ระเบิดเพียบเลย นะครับ ก็ต้องดู นี่นะฮะ เห็นไหม แล้วก็ดูได้นะครับ ค่อนข้าง จำไม่ได้แล้วไปไหนต่อเนี่ย <laughs> เดินไปเดินมานี่ก็สบายนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่า กราฟิกมันค่อนข้างเนียนอยู่แล้ว นะครับ สังเกตว่าไม่มีกระตุกนะ เดินไปเดินมาเนี่ย เดินได้เลยนะครับ ไม่มีกระตุกเลย นะฮะ ผมก็ยังเดินงงๆอยู่ตรงนี้อยู่ ไม่รู้ว่าไปไหนต่อเหมือนกัน เจอละทางไปต่อนะครับ สังเกตได้ว่าเดิน แบบ
Initial data indicates test subjects are both human and indigenous humanoids.
สบาย
Indigenous? Some of these mutants are natives?
Correct. It seems the doctor conducts genetic experiments on the local populace.
ข้อเสียอย่างหนึ่งคือการออกแบบลำโพงเนี่ย
This just keeps getting better.
ที่มันไปอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทำให้เวลาเล่นเกมที่ต้องใช้มือจับอย่างเงี้ย มือมันมักจะไปโดนลำโพงแล้วปิดไว้อะครับทำให้เสียงมันไม่ได้ดังแบบ ถูกดังแบบจริงจังนะฮะ อย่างที่มันควรจะเป็น ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ผมมาดูตรงนี้ ถึงจุดที่ต้องมียิงกันหน่อยละ สังเกตนะว่า เล่นก็ลำบากนิดนึง นะ แต่ว่าขนาด อีกจุดหนึ่งที่ต้องคิดนะครับ คือเรื่องของขนาดของตัว <coughs> เครื่องนะฮะ เพราะว่าตัว 7 นิ้วเนี่ยมันภาพในเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยอะ คือ ใหญ่กำลังดีนะครับ เป็นไซส์ที่เหมาะกับการเล่นเกมมาก แล้วก็ไม่ถือว่าใหญ่จนเกินไปจนทำให้นิ้วเนี่ยมันขยับเล่นจับปุ่มโน้นแตะไอคอนนี้ลำบากนะครับ ก็ทำออกมาได้แบบว่า ไซส์กำลังมาตรฐานดีเลยนะ คือพอเราไปเล่นเกมเดียวกันนี้ผมเคยลองเล่นเกมนี้บนตัว Tab 10.1 นะครับ แบบใหญ่มากอ่ะแล้วมันทำให้เวลาเล่นเนี่ยมันลำบาก เพราะไม่สามารถที่จะ อันนี้ได้นะฮะ ไม่สามารถที่จะ เคลื่อนไหวได้แบบถูก นะโดนไปหลายดอกเลยโอ้ย นะฮะ อันนี้ทำให้แบบเวลายิงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ยังพอเล็งได้อะไรได้อยู่นะฮะ คือผมว่าตัว 7 นิ้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับไซส์สุดท้ายที่เหมาะกับการเอามาเล่นเกมในเนี้ยนะฮะ ที่ต้องมี action มีการแตะไอคอนต่างๆ มีการเคลื่อนไหวตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะถ้าเกิดใหญ่กว่านี้นิดนึงเนี่ยมันก็ กว้างไปอ่ะ นะฮะปุ่มโน้นปุ่มนี้ก็แตะไม่ถนัดละ นะเล่นลำบากมากนะครับ ก็จบรีวิวด้วยกันเพียงนี้ก่อนละกันนะฮะ